ผู้ชายคนนี้ไม่เคยชกด้วยมือขวาเลย เพราะถ้าเขาใช้มือขวาคู่ต่อสู้ของเขาจะพุ่งตรงขึ้นไป แต่ในการแข่งขันมวยครั้งหนึ่งเขาได้เจอกับชายผมหยิกชายคนนั้นเคยเป็นทหารเรือมาก่อนหยิ่งทะนงและดุร้ายเขาไม่เคยเอาใครมาจริงจังโค้ชเตือนเขาอย่างเงียบๆว่าระวังไว้เขายังไม่เคยแพ้ใครเลย แต่ชายผมหยิกกลับไม่สนใจเขาโชว์รอยสักบนหลังราวกับท้าทายการแข่งขันเริ่มขึ้นชายผมหยิกชกต่ออย่างรุนแรงไม่มุ่งเน้นเพียงการป้องกันจากนั้นทันใดนั้นเขาชกฮุกซ้ายอย่างแม่นยำและทำให้ชายคนนั้นล้มลง หลังจากพักสั้นๆชายคนนั้นลุกขึ้นอีกครั้งและพยายามยั่วยุไม้เขาแกล้งอ่อนแอเพื่อให้ไม่โจมตีและเขาจะสวนกลับในยกที่2เขาวางกับดักแต่หมัดซ้ายของไม่เร็วกว่าทำให้เขาล้มลงอีกครั้งคราวนี้เขาไม่สามารถต่อสู้ต่อได้การแข่งขันจบลงโค้ชให้เงินเขาเพียงพอสำหรับนั่งแท็กซี่กลับบ้านเขาออกจากยิมด้วยความพ่ายแพ้ต่อมาไม่เชิญเขาไปทานอาหารเย็นระหว่างมื้อทั้งคู่ต่างประหลาดใจเมื่อรู้ว่าพวกเขาเคยอยู่หน่วยกองกำลังพิเศษเดียวกันชายคนนั้นถามไม่ว่าทำไมคุณถึงชกด้วยมือซ้ายตลอดเวลาไม่เพียงยิ้มเขาไม่เปิดเผยความลับทันใดนั้นไม่ได้รับโทรศัพท์จากแม่แม่บอกว่ามีพวกอันธพาลโจมตีร้านของเธอไม่รีบวิ่งไปที่ร้านเขาเห็นคนยืนอยู่รอบๆร้านเพื่อปกป้องแม่ไม่รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องใช้มือขวาเขารีบจัดการกับทุกคนทีละคนแต่มีชายคนหนึ่งเฝ้าดูทั้งหมดจากด้านบนเพื่อช่วยแม่ไม่ต้องจบการต่อสู้ให้เร็วหลังจากล้มคนสุดท้ายเขาวิ่งเข้าไปในร้านปลอบแม่และเริ่มสอบสวนชายที่ใส่แว่นในขณะนั้นเจ้านายตัวจริงปรากฏตัวพร้อมกับบอดี้การ์ดขนาดมหึมาไม่เริ่มก่อนและชกด้วยมือขวาแต่ปรากฏว่าชายคนนั้นทนหมัดได้โดยไม่สะทกสะท้านจากนั้นไม่ชกอีกครั้งด้วยแรงทั้งหมดแต่ชายคนนั้นเพียงถอยหลังไม่กี่ก้าวการเห็นเช่นนี้ทำให้บอดี้การ์ดโกรธมากขึ้นเมื่อการโจมตีไม่เป็นผลชายคนนั้นแยกมือของไม่ออกและศีรษะกระแทกอย่างแรงไม่ล้มลงจากนั้นเจ้านายลุกขึ้นและขอให้ไม่มาทำงานด้วยแต่ไม่ถ่มน้ำลายใส่หน้าเขาเจ้านายโกรธจึงโจมตีไม่ด้วยมีดพยายามฆ่าเขา